นายเฉลิมศักดิ์บุญมยาครับ
ผมนายสิงหราชจรังดาครับผม
ครับวันนี้พวกเราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราเห็นกันหลักๆส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นจอมอนิเตอร์นะครับ ส่วนข้างในเคสของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมี CPU นะครับ CPU เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเป็นสมองหลักนะครับ ในการประมวลผลแรมนะครับ เป็นหน่วยความจำย่อยนะครับ ที่จะรับหน้าที่ต่อจาก CPU นั่นเองนะครับ SSD นะครับ SSD ทำหน้าที่เป็นพื้นที่นะครับ ที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนมากที่เขานิยมในปัจจุบันนะครับ ก็จะนิยมเอามาลง Windows นั่นเองนะครับ Power Supply นะครับ Power Supply จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ ถ้ามี 80 พัทเนี่ย ก็จะจ่ายไฟเสถียรนั่นเองนะครับ เมนบอร์ดนะครับ ก็จะเหมือนกับกระดูกสันหลังของเรานั่นเองนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อสายไฟหลาย ๆ อย่างนะครับ ลงเมนบอร์ดตัวเดียวนะครับผม สำหรับพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ